เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมากับสวดหลังเกมนะครับ กับ The Undying นะครับ หลังเกม FA Cup Arsenal ปะทะ Man United นะครับ เมื่อคืนก็เป็นเกมที่เล่นที่ Emirates Stadium นะครับ อืม บังเอิญชื่อสนามเหมือนชื่อถ้วยนะครับ เอ่อ อาร์เซนอลเจอแมนยู ซึ่งถือว่าเป็นการเจอกันเร็วมากนะครับ ในรอบ สาม หรือว่ารอบ หกสิบสี่ ทีม ก็คือเป็น สอง ทีมที่ดวงจับฉลากก็คือดวงแตกนะ เพราะว่าเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ย จริงๆก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วนะ อืม ดูคนอื่นเขายิงกัน ห้าศูนย์ แปดศูนย์ อะไรกันเต็มไปหมดเลย อืม เราต้องมาเจอทีมใหญ่ด้วยกันเองนะครับ ก็เลยเป็นที เป็นเกมที่จะต้องมีความแบบจัดเต็มกันนิดนึง ในขณะที่ทีมอื่นๆก็เหมือนได้ rotation ผู้เล่นเยอะเนาะ อืม แต่ก็ ก็ดีว่ามันก็ทำให้รอบนี้มีคู่ที่น่าสนใจนะครับ หวังว่านะสำหรับหลายๆคน อืม ทีนี้ เอ่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ทางฝั่งอาร์เซนอลก็จะไม่มี เอ่อ ซาก้าเนาะ เกมนี้จะเป็นเคซุสลงเล่นฝั่งขวานะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวสำรองอีกคนก็จะเป็นทางฝั่งแบ็กซ้ายนะครับ ลิวิส สเกลลี่ อ่านผิดขออภัยนะครับ อืม ก็เป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมา เพราะว่าเหมือนซินเชนโกอะไรอาจจะไม่พร้อม ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน อืม ผมอาจจะไม่ ไม่ได้ติดตามเรื่อง เอ่อ รายละเอียดการบาดเจ็บของผู้เล่นอาร์เซนอล อืม แต่ว่าที่เหลือก็เป็นเหมือนจะเป็นตัวจริงอาจจะมีการ drop เอ่อ ดีแคนไลท์นะครับ อืม แล้วก็ตรงกลางจะเป็นจอร์จินโญ่กับเมริโน่แล้วก็โอเดการ์ดนะครับ หน้าเป้าเป็นฮาแวส มาทางฝั่งแมนยูนะครับ ก็ เอ่อ อโมริมให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ ว่าบายินเดียจะได้ลงเฝ้าเสาแล้วก็มาจริงๆ ที่เหลือก็เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดใหญ่เนาะ ยกเว้นที่จะมี rotate ก็มีกานาโชมาแทน เอ่อ อามาติอาโล ที่เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยหรือไม่ฟิตนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริง อืม ทีนี้เกมเนี้ย เอ่อ หลายท่านก็อาจจะรู้ว่ารูปเกมมันจะค่อนข้าง อืม ไปในทิศทางที่แบบว่าฝั่งเดียวเลยเนาะ ก็คือเป็นเกมที่อาร์เซนอลได้ครองบอลเยอะนะครับ วันนี้ผมขอเริ่มด้วยสถิติก่อนนะ เพราะว่าผมว่าสถิติ เกมเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยมันแบบ emotional แล้วก็ความรู้สึกแฟนบอลมันขึ้นๆลงๆ roller coaster สุดๆนะ เพราะฉะนั้นเอาสถิตผมเอาสถิติมาก่อนเลยแล้วกัน ซ้ายมืออันนี้จะเป็นตารางสถิติของเกมนี้นะครับ แข่งกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็ขวามืออันนี้เป็นสถิติของเกมก่อนนะครับ ที่เพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วในพรีเมียร์ลีกเนาะ แต่หลักเลยสิ่งที่ต่างออกไปนะครับ อย่างแรกคืออาร์เซนอลครองบอลได้มากกว่านะครับ เจ็ดสิบต่อสามสิบ เทียบกับเกมที่แล้วคือ ห้าสิบ ห้าสิบ จำนวนการผ่านบอลก็คืออาร์เซนอลได้ครองบอลเล่นบอลสั้นต่อบอล อืมบอลอยู่อาร์เซนอลแทบจะตลอดเวลานะ ความรู้สึกอืมเหมือนโดนพับสนามเลย อืมแล้วก็จำนวน corner นะครับ ยังมีพอๆกันนะ เกมที่แล้ว สิบสาม เกมนี้ สิบสอง อืม ก็ถือว่าเกมนี้แมนยูรับมือกับลูกเตะมุมได้ดีขึ้นนะครับ อืม อย่างน้อยก็ไม่ได้โดนเสียประตู direct เลยนะ แล้วก็การมาดูที่ค่า เอ็กซ์ จี นะครับ อืม เกมนี้ Arsenal เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง คือโอกาสเยอะมากนะครับ สามจุดหนึ่งสี่ เทียบกับ แมนยู ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ อืม ในขณะที่เกมแล้วคือ สอง เทียบกับ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ อืม แต่ประตูเนี่ยมันไม่เป็นไปตาม เอ็กซ์ จี แล้ววันนี้ อืม ก็ผมว่าสำหรับแฟนอาร์เซนอลก็น่าเสียดายนะ ที่จริงๆมีโอกาสเยอะมาก เยอะมากๆ ควรจะปิดกล่องได้ตั้งแต่ยังไม่ เก้าสิบ นาทีด้วยซ้ำ อืม แต่ว่าทำไม่ได้นะครับ โอกาสการยิงก็ โอ้โห เบิก เบิกบานมาก ยี่สิบหก ครั้งนะ ในขณะเกมแล้ว สิบสี่ สิบสี่ต่อห้า ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่รอบนี้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ว่า accuracy โน่นนี่นั่นนะ on target นะครับ แค่ เจ็ด อืม นะ โอกาสใหญ่นะครับ เป็น สี่ต่อสอง เทียบกับคราวแล้ว ห้าต่อศูนย์ อันนี้ก็ดูเหมือนแมนยู รอบนี้แมนยูดูมีโอกาสตีโต้ได้บ้างนะครับ ก็ได้มาหนึ่งประตูเนาะ อืม โอเค ประมาณนี้สำหรับสถิตินะครับ ก็รูปเกม overall หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีโดยรวมเป็นของอาร์เซนอลนะครับ อืม ทีนี้เริ่มมาครึ่ง ครึ่งแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็เป็นอาร์เซนอลบุกเนาะ บุก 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 แมนยูก็โดนเสียใบเหลืองหลายคนนะครับ ดาโล บูโน่ อีบูโน่นี่ก็ตอนนั้นผมก็เดือดแบบ อืม เสียแบบไม่ควรเสีย เพราะว่าโอเค เรื่องไม่ได้ฟาวล์เนี่ย อันเนี้ยผมก็หัวร้อนนิดนึงละ แต่แบบก็รู้แหละว่ามันน่าหงุดหงิด แล้วมันก็แปลกๆละ แต่ก็แบบบูโน่มันก็ไปบ่นเยอะเกินไปนะ จนผู้ตัดสินหันมาให้เหลือง คือแบบเนี่ย เราก็วันนี้ก็ต้องเล่นเกมรับเกือบทั้งทีมนะครับ การที่มีใบเหลืองติดตัวมันก็ทำให้เล่นยากนะ เออ อันนี้ผมก็ ก็ต้องตำหนินะว่าเออบรูโน่ควรจะคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้นะครับในครึ่งแรก อืมแต่หลังจากโดนใบเหลืองก็เหมือนได้สติแล้วก็บ่นน้อยลงนะอืม แล้วก็มีมาร์ติเนสมีดาโล เอาจริงเหลืองแรกดาโลผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันโดนอะไรเว้ย คือจำได้มันแบบอะไรโง่ๆแบบนิดเดียวอ่ะเออแต่ anyway เหลืองก็เหลืองนะครับ ทีนี้ผ่านไป เริ่มครึ่งหลังแป๊บหนึ่งแมนยูมีโอกาสครั้งแรกที่แบบจะๆเลยแล้วก็ได้เลยนะครับเป็นกานาโช ลากขึ้นมานะแล้วก็ส่งกลับไปให้บรูโน่ แล้วก็บรูโน่ปั่นเลยเข้าประตูเฉยเลยผมนี่แบบงงเลยเอาเอาเว้ย หนึ่งศูนย์ เอานำเฉยเออแต่ก็ เป็นฟีลลิ่งเดียวกับเกมลิเวอร์พูลเลยว่าแบบ ดีใจนะที่ได้นำก่อนแต่แบบโห มันยังนาทีห้าสิบกว่าอยู่เลยแบบ รู้สึกว่า มันยังอีกไกลอ่ะแต่ก็โอเคนำนำนำก่อนก็ดีแหละเออหลังจากที่แมนยูขึ้นนำนะครับก็เป็นอาร์เซนอลพยายามบุก โหมกระหน่ำมาเรื่อยๆนะแป๊บหนึ่งก็มีโอกาสนะครับฮาแวร์ตยิงลง ก็ไม่โล่งหรอกแต่ก็อยู่หน้าปากประตูเลยนะครับแต่ว่ายิงออกไปเองแต่ก็เริ่มเป็นสัญญาณอันตรายให้แมนยูแล้วนะอืมในตอนนั้นนาทีห้าสิบสี่เนาะ หลังจากนั้นครับช็อตเปลี่ยนเกมที่แท้ทรูครับ เป็นใครไม่ได้อาทิตย์ที่แล้วเขาคือเทพบุตร สุดหล่อเป็นโคตรวิงแบ็คแห่งจักรวาล นะครับวันนี้แม่งกลับมาเป็นคนเดิมได้แบบ กี่วันเองอาทิตย์หนึ่งคนเรามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วนะครับแต่ก็นี่แหละครับเครื่องหมายการค้าของเขา ดาโลอชหอไอชิบหายนะฮะโดนเหลืองสองแบบ ไม่น่าทำเออเป็นช็อตไม่อันตรายแต่ก็หมายถึงว่ามันเป็น position กลางสนามมันไม่ได้ต้องเข้าบอลรุนแรงแล้วตัวเองมีใบเหลืองอยู่แล้วนะแล้วก็แบบไปทำผมก็แบบเออ ปัญญาอ่อนเออ นั่นแหละ ทีนี้แหละรู้เลยเอาแล้วเหลืออีกครึ่งชั่วโมง นะครับสำหรับในเก้าสิบนาทีแรกอะเนาะ เหลือสิบคนโอ้โหสิบเอ็ดคนนี่ยังแทบไม่ได้หยุดหายใจเลยตอน ต้อง รับเกมโหมกระหน่ำของอาร์เซนอลนะครับทีนี้เหลือสิบคนเอาละ แล้วพอเหลือสิบคนไม่นานครับ อาร์เซนอลก็ตีเสมอได้นะครับ อืมแค่สองนาทีเองมั้งเนี่ยอืม เป็น เอ่อเป็นการเคลียร์บอลไม่ขาดนะครับอืม ของแมนยูแล้วก็บอลกระเด้งมาที่ หน้ากาเบรียลมากัลเยสนะครับแล้วก็ตวัด วอลเล่เข้าไปเลยโคตรสวยอืมแล้วก็แบบเนี่ยผู้เล่นเต็มไปหมดเลยแต่ก็ยิงเข้าไปได้นะเออก็ อาร์เซนอลตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง บอกเลย feeling นะตอนนั้นก็คือเอาแล้ว มันมาแล้ว แล้วพอตีไข่แตกแล้วเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกเราตอนนั้นเนาะที่คิดก็คือแบบโอ้มันเหมือนเขื่อนแตกแล้วอะเขื่อนที่มันมีรอยรั่วแล้ว อืม ค่อนข้างจะรู้สึกแบบ แบบ อื้อฮือ มัน มันจะต้องเป็น สามสิบ นาทีที่ทรมานอะ ถ้ามันจะยัน หนึ่งหนึ่ง ไปได้นะ แต่แบบก็เริ่มแบบมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็แบบ อื้อฮือ แล้วเหลือ สิบ คน ทุกอย่างมันเริ่ม ไม่เป็นใจให้แมนยูมากขึ้นไปอีกนะครับ ใบแดงก็แล้ว โดนตีเสมอ หลังจากนั้นไม่นานครับ มีช็อต น้องไก่ฮาแวร์ตนะครับ เอ่อ เลี้ยงเข้าไปแล้วก็แม็กควายนะครับ เอ่อ เหมือนจะเอามือไปเขี่ยหัวนมไคฮาแวร์ตนะครับ เกิดอาการสยิวกิ้วล้มลงไปนะ ช็อตนี้คือแม็กควายแม่งฟิลขาดเลย แม่งแบบ โอ้โห ชี้หน้าด่า เป็นเรื่องเป็นราว ต้องมาห้ามกัน สอง นาที สาม นาทีนะครับ ก็ ถ้ามุมมองผมนะ ส่วนตัวผมก็มองว่า โอ้โห มันแบบ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผลักด้วยซ้ำ มันเป็นแค่แบบแขนยกขึ้นมานิดนึงอะนะ แล้วก็แบบผ่านไป มันไม่ได้แบบ มีการดัน การกระแทก การล้างอะไรเลย อืม ถือว่าเป็นลูกโทษที่ทุเรศเป็ดที่สุด คือผมว่าผม ผมเห็นกรรมการบอลอังกฤษอะ ให้ลูกโทษปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย เยอะแล้วนะ ในซี สองสาม ซีซั่นหลังเงี้ย อืม แล้วเกมเนี้ยอีกแล้วที่เป็นเกมที่ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับ อืม ถึงแม้ว่าจะเล่นที่ Emirates Stadium แต่ว่าด้วยความเป็น FA CUP รอบสาม อีกแล้วอะ มัน มันเกิดขึ้นอีกแล้วกับแมนยูว่าแบบ เออ ไม่ ไม่ใช่ว่าทีมอื่นไม่โดนนะ หรือว่าไม่ได้ว่าว่าเป็นความผิดอาร์เซนอลที่อาร์เซนอลไม่ได้เป่าจุดโทษให้ตัวเองนะครับ แต่ว่าโอเค ไคฮาแวร์ตก็เล่นไปตามเกมนะ โดนอะไรก็แบบจังหวะนั้นมันก็ เออ เข้าใจได้ว่าแบบมันก็ผลประโยชน์ทีมเขาอะนะ แต่แบบนั่นแหละผู้ตัดสินแม่งไม่ทันไง แล้วแบบเป็นจุดโทษแล้วคือผมแบบ โอ้โห กูเหลือ แม่ง แม่งครบสูตรอะ ครบสูตรความชิบหายอะ ใบแดง โดนตีเสมอ เสียจุดโทษ คือแบบ อืม ผม ตอนนั้นผมดูอยู่ผมแบบ อ่ะ กูมอบละ วัน วันนี้ทุกอย่างมันคือแบบ มันไม่เป็นใจกับแมนยูเลยนะ ทั้งรูปเกม ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หมด ตอนนั้นคือแบบไม่มีหวังละ แบบ เดท I'm dead แมนยูกูเดทหาแล้วตอนนั้น ใครจะไปรู้ครับ หลังจากนั้นมันก็เกิดปาฏิหาริย์เล็กๆขึ้นนะครับ บายินดีเซฟจุดโทษที่โอเดการ์ดยิงมาได้ อืม ผมว่าโอเดการ์ดก็ยิงดีนะ แบบค่อนข้างจะมุมอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นลูกที่เซฟยาก แต่บายินเดียทำได้เว้ย แล้วผมแบบ โห ตอนนั้นนี่คือจากแบบ นึกออกปะคนที่มันดิ่งลงไปที่สุด คิดว่ายังไงมันก็ไม่ได้แล้ว อยู่ดีๆแบบ เฮ้ย เราเซฟจุดโทษได้เว้ย เอาเว้ย อีก ยี่สิบ นาที ไม่ได้คิดกลับมาชนะหรอก ในใจตอนนั้นยันแม่งอย่างนี้แหละ หนึ่งหนึ่ง เอาดิ มึงมา เออ โอ้โห โคตรฮึกเหิมบอกเลยพอเซฟจุดโทษได้คือแบบ เอาวะ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าหลังเกมเนี้ยผมคือต้องมาสับนักเตะแมนยูโน่นนี่นั่น ไอ้โล คือไอ้โล่เนี่ยต้องโดนด่าอยู่แล้ว แต่ว่าแบบที่เหลือทำไมไม่อย่างนั้น แต่หลังจากนั้นคือแบบ เอาวะ วันนี้พวกมึงสู้ ทุกคนสู้โดยเฉพาะบายินดี คือแบบ อ่ะ เป็นโกมือสองอะ ลงเล่นนาทีรวมกันยังไม่ ไม่ถึง ห้าร้อย นาทีเลยมั้ง ตั้งแต่ย้ายมาแมนยูเนี่ย เออ คือแบบ เอาเว้ย เขาเซฟ อืม ฮึบ พวกเรา ก็แบบนะครับ กำลังใจก็มา แล้วก็ต้องชมด้วย คือระหว่างทางเนี่ย ก็คืออาร์เซนอลบุกมาตลอด แล้วก็แมนยูก็ช่วยกันรับ มีสิบคนก็รับ เรียงเป็นรถบัสนะครับ แถว ห้า สี่ หนึ่ง ห้า เอ่อ ไม่ ไม่ใช่สิ อืม ห้า ห้า สาม หนึ่ง อะไรอย่างงี้เหรอ มันตัวมันเหลือสิบคนเนาะ เออ นั่นแหละ ก็คือช่วยกันรับสุดๆ ทุกคนเล่นเกมรับนะครับ ก็ยันยันอาร์เซนอลก็บุกมา แต่ก็พอรับแน่นเนี่ย เหมือนอาร์เซนอลก็ดูจะไม่ค่อยมี เรียกว่ายังไง ก็มีแหละ เขาก็มีช็อตอันตรายอยู่เรื่อยๆนะ เออ หลัง หลังจากนี้ก็มีไคฮาแวร์ต มีดีแคนไลท์อะไรบุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อืม โอกาสมีอยู่เรื่อยๆ แมนยูเนี่ยไปมีโอกาสอีกทีนู้นตอนจะจบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ อาจารย์ดูนะ เป็นอามัดได้บอลขึ้นไปก่อน แล้วก็เปิดให้จันดู จันดูก็ยิงลาย่า ถ้าลาย่าไม่ ไม่ปัดน่าจะเข้านะครับ ก็ อ่ะ โอเค เป็นประกายเล็กๆ เหมือน เป็นเหมือน wake up call ให้ลาย่ามากกว่า ผมว่ากลัวลาย่าจะหลับนะ ไม่ ไม่เจอหน้ากันเลยวันเนี้ย เออ แทบไม่เจอกันเลย ก็จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแบบ อืม หายใจไม่ทั่วท้อง อืม ซึ่งณจุดนั้นเนี่ย พอยันไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอา เอาตรงๆนะ ความรู้สึกคือจังหวะนั้นน่ะ ไปถึงจุดโทษได้อะ แพ้ผมก็ไม่เสียใจแล้ว ช่างแม่งแล้ว จังหวะนั้นคือแบบ เออ อะไรก็ได้อะ หลังจากนี้กูถือว่า นักเตะทุกคนมันก็สู้ที่สุดแล้วอะ อาร์เซนอลนี่เขาเป็นทีมระดับขับเคี่ยวแชมป์นะเว้ย เออ แล้วนี่ก็เล่นที่บ้านเขา อืม แล้วคือแบบรูปเกมวันนี้มันบอลอยู่กับเขาตลอด อะไรอย่างเงี้ย เรายังยันได้แบบ เออ เอาเว้ย มัน ไม่ ไม่มีเรื่องที่จะต้องไปโมโหนักเตะแล้วอะ อืม ความรู้สึกผมตอนนั้น โอเค อะไรก็ได้ละ อะ ที่เหลือกำไรกูละ อะ มาจุดโทษไปเลย ลุย อืม ฮะก็เป็นจุดโทษก็จะมีบรูโน่โอเดกาดยิง ซึ่งพอโอเดกาดมายิงผมก็มีความรู้สึกเออโอเดกาดน่าจะยิงได้แหละ ยิงเข้าเข้าจริงๆเขาเออผมคิดว่าเขาไม่ไม่พลาดสามสอง แล้วก็เป็นอามัดอามัดก็ยิงดี แล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะครับ คนนี้ครับไคฮาแวร์ต ผู้ที่ได้รับโอกาสเยอะที่สุดในเกม อืม เออเหมือนเมื่อกี้ผมอ่านเจอว่าไคฮาแวร์ตมีโอกาสยิงรวมกัน เอ็กซ์ จี ที่อยู่กับเขาอะที่เกิดจากเขายิงอะ ประมาณเกือบเกือบสองลูกอะ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่านี้มันเป็นซอสที่แบบ ไม่ใช่ซอสหลักที่ เว็บไซต์ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่เรื่องตัวเลขอาจจะไม่ไม่ แม่นมาก แต่ว่าให้เห็นภาพว่าแบบโอ้โอกาสมันเยอะมาก แล้ววันนี้เขามายิงจุดโทษ ไม่เข้านะ โหตอนไบเนียเซฟได้ผมนี่แบบลั่นแบบเออ มันมีโมเมนต์เล็กๆเลยว่าแบบเฮ้ย กรรมการรูปเกมอะไรมันสถานที่ทุกอย่างมันไม่มีอะไรอยู่ข้างเราแต่วันนี้เหมือน ความใจสู้และโชคชะตามันมันยังอยู่กับเราเว้ย เฮียดราม่าว่ะดราม่าว่ะ โหแล้วคือแบบเอาเว้ย มันมีความฮึกเหิม แล้วหลังจากนั้นก็เป็นยูโรซึ่งผมแบบเอาเด็กสิบเก้ามายิงจุดโทษ อาร์เซนอลเนี่ยนะ แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าน้องมันยิงได้ไหมหรือเป็นยังไงแต่สุดท้ายน้องมันก็ยิงได้นะครับก็ใช้ได้เลยแหละ แล้วก็เป็นลิลิลิชานะครับ อืมซึ่งแบบโห กองหลังสองคนมายิง อ่าแล้วก็หลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ยิงเข้าทั้งคู่นะครับอืม ทีนี้คนสุดท้ายปิดกล่อง เป็นจันดู ผมแบบจันดู โห คือแบบ มัน hero or zero เลยนะ เพราะว่าก็อย่างที่เรารู้จันดูนี่คือแบบเป็นคนที่เราแบบ เป็นนักเตะที่มาแค่ครึ่งฤดูกาลก็มีคนเรียกร้องให้ขาย มากกว่าอยากให้อยู่อะเออข่าวเข่ออะไรตอนเนี้ยใช่ไหม แล้วก็ฟอร์มก็แบบอืมเปิดเปิดเปิดปิดปิด on on off off แบบจันดูถ้ามันยิงไม่เข้าแล้วมันกลับตาลปัตรนะมันจะกลับมาไม่ได้เลยนะ โอ้โหแล้วแบบมึงยิงลูกสุดท้ายแบบ โอ้โหผมแบบ โคตรเก่งอะดูจันดูแล้วแบบ ตอนนั้นคือโอ้ ลุ้นลุ้นหลังจากนั้นนะครับจันดูก็ยิงเข้าไปนะ อ้อ ปืนปืนคู่ปืนน้อย ปืนน้อยปืนน้อยของผมนะครับก็ออกมาโลดแล่นปิ้ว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 นะโอ้โหผมก็อ้อย โอเค จบเกม โคตรดีใจ ที่เราพลิกนรกนะ ยิ่งกว่าน้ำพริกนะครับ พลิกนรก เรียกว่าแบบว่าเหมือนฝืนชะตาฟ้าลิขิตทุกอย่างนะว่าแบบทุกอย่างที่มันไม่เป็นใจแต่เรากลับมาได้นะครับ อืม เป็นเกมที่ feeling โคตรมัน เออ แล้วก็แบบ roller coaster ทำให้เราดิ่งสุด แล้วก็กลับมาดีใจได้แบบสุดๆ อืม วันนี้คือผมยิ้มทั้งวันนะ อยู่ออฟฟิศคนนึกว่าเป็นบ้าวันเนี้ย เออ อืม นะฮะ ก็จบเกมไปนะครับ แมนยูก็เอาชนะจุดโทษกับอาร์เซนอลได้นะครับ อืม โห ก็เป็นเกมที่ ห้าดาวมันมากนะ ก็สำหรับอาร์เซนอลก็คงต้อง จะพูดยังไงดี ก็ปัญหาผมว่าแฟนอาร์เซนอลก็คงรู้อยู่แล้วเนาะว่าปัญหาทีมเขาแม่งชัดเจนชิบหายเลยว่าแบบไม่มีการจบสกอร์ที่เฉียบคมนะครับ จากกองหน้า อืม แล้วก็คือจริงๆไคฮาแวร์ตซ์เขาก็ยิงได้เรื่อยๆนะปะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็อาจแต่แต่คือเขาไม่ใช่กองหน้าที่ผลิตสกอร์ได้สม่ำเสมอ เหมือนกันแมนยูเอาจริงปัญหาคล้ายๆกัน กองหน้าแมนยูเนี่ยก็ไม่ได้ยิงได้แบบทุกนัด ไม่ใช่กองหน้าประเภทที่แบบเราหวังว่าจะผลิตสกอร์ให้เราได้ สี่นัดสามลูกอะไรอย่างเงี้ยมันมันคาดหวังอะไรอย่างนั้นไม่ได้เลย on on off off อืมซึ่งมันทำให้แบบประสิทธิภาพในเกมรุกโอกาสชนะคู่แข่งมันก็ลดลงใช่ไหมเพราะกองหน้ามันยิงไม่ได้เออนะฮะก็โอเคถือว่าผ่านไปได้แล้วก็หวังว่า <laughs> พูดเหมือนหลังเกมลิเวอร์พูลเป๊ะหวังว่าเกมเนี้ยจะส่งผลโมเมนตัมและความเชื่อมั่นของนักเตะนะครับให้มันดีขึ้นในเกมต่อๆต่อไปนะทีเนี้ยโอเคเราทำได้ดีกับเกมกับทีมใหญ่มาละอืมไอการเล่นตั้งรับแล้วก็โต้กลับเนี่ยถือว่าเราทำได้ดีทีเนี้ยบททดสอบในการอยู่รอดในลีกเนี่ยมันคืออ่ะเจอทีมใหญ่คุณรับมือได้แล้วทีมเล็กล่ะอืมทีมที่เขาอาจจะไม่ได้มากดคุณคุณคุณต้องเป็นคนไปบุกเขาเนี่ยคุณจะทำยังไงซึ่งอันเนี้ยก็ต้องรอดูต่อไปนะครับใน chapter ต่อไปอืมแต่วันนี้มันมากอืมสะใจเว้ยนะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เยอะนะเกมนี้เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรให้วิเคราะห์มันเป็นเรื่องของการสวิงอารมณ์ของแฟนบอลนะครับอืมประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณมากครับผม